ปู
อันนี้ใช้คนห่วงนั่นเองเนาะ ถวายปูทานปู่ตาพร้อมกับนางออนวิชาคำนกคุ้มคารวะองค์ปู่ เออถวายมาสามร้อยบาทเนาะ อ้าวขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระเฮงๆแล้วก็รวยๆขั้นพอรับพุทธเดียวลืม
ครับ
เออช่างอุบลมัน ได้เลยค่าบ่ ไปซื้อทองสองพันบาทอีกห้าร้อยช่วยค่ากับเขาว่าท่าน ค่ากับเขาครึ่งงานบ่
ค่ะปู่
ห้าร้อยบ่ โอ้ ไม่งั้นมาคู่คือเจ้า ค่ากับเขา เออก็มึงจะมาคู่ออกนี่แหละ
ครับปู
คือนักร้อยก็ออกเยอะเท่านั้นล่ะคือจะบอกคลิกนะ กับพักของ เท่านั้นนะยืม
ครับปู
คือแนวบ่เชื่อ มาคู่คือนั่นคือเฮ็ดระงูเนาะเออคือตรงงง่วไปขั้นกัน
นี่ละงงก็ได้ออกปู
บ่ บ่บ่
โอ้ยยืม
ครับ
ไปเก็บเขาไว้ยืม
ครับปู
เฮ็ดระงูก็ออกแล้วเรื่องสองสามมือ
ครับ
สองสามมือออกแล้วยืม
สองสามมือออกเลยมาปู
เฮ็ดระงูนะ
ครับ
เขาขายลูกละเพิ่มเพิ่มว่าฉันมาคู่ว่า พ่อจะกินก็คือพอลูกละเก่าเลยคิดถึงคน
โลละ
เอาอยากกว่านั้นถือว่ากินเลยอืม
ครับปู
แพงก็ชื่อเราเป็นอย่างเงินบ่อึดบ่อยาก
แป้งก็ซื้อเล่นบ่ปู
กระโจก เก้าร้อยเจ็ดสิบอยากก็คือตายแล้วไม่ได้กินก็ลืม
ตายแล้วไม่ได้กินบ่ปู
เออจะไปหาว่าแพงก็เก็บหนักขึ้นหนังนี่คือจะโง่
ครับปู
เนาะ อยากคือกินเราบอกเก็บอีกจะไปหาถือชื่อป่านนั่น หาถือนั่นอื่นคือถือได้ คือเฮ็ดระโงกโลละเก้าร้อยเจ็ดสิบก็คือกระจอกกระจอกเนาะ
จ้ะปู่
ครับปู
ถ้ากินแล้วผู้อื่น ว่าจงไว้กินแล้วพอกระโชดถึงเมื่อแล้วน้องยืมเนาะ
ครับปู
เก้าร้อยเจ็ดสิบ อึ้งยังนางน้อย ขั้นเห็นเงินนี่ก็ชื่อแล้วเก้าร้อยเจ็ดสิบ อึ้งยังนางน้อยว่ามีเงินลืมข้าว ใครค่อยว่าคือเนาะ ว่ามองไม่คู่หรอ ไม่คู่เหมาเลยจัดเลยเหมาเลยถ้าเห็นเห็นระโงกโลละเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
เอาเมิดว่าช่าง
อยู่ใส่เหมาบ่เล่นบ่ปู
เอาเลยยืม
สาธุสาธุครับ
ยืมก็คือโอชากินรู้เรื่องยากว่าค่ะ
ครับปู
โอชาชื่อ
ครับ
เออฮันเคยถึงว่ากินมาคู่กับว่าค่ะ
ครับ
ก็คือหลายเนาะเงินยืมมือหน่อยเนาะว่าค่ะ
ครับปู
ยืมก็คือเอ็มเอ็มเป๋นะมาคู่ก็คือออกตัวเด้อดูเด้อผัดปลาเรื่องเนาะยืมเนาะ
ครับปู
เออพอก็คือตุ้งให้กินรู้แบบยืมคือว่าบ่ใจัห้อนบ่ใจร้ายกว่านั้นเนาะ
คร บ ครับปู
เออเนาะ
ครับ
เออขอให้นายเดชาปัดชื่อท้องให้มือถูกมือหนักมือถูกมือมัดอายุวันนะสุขภาพหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่ม ดีลูกหลัก อืมหน้าหนึ่งนะยืม
ครับ
กบก็ออก
กบก็ออก
มือทั้งกบทั้งอือมายืม
ครับ
เออประหยัดอยู่ดอกอาหารก็ได้ข้ามผู้ใดรู้เนาะ อันนี้ นัท นัทรัตน์ใช่ไหมอืมโค้งขาวเออคือพ่อขอทึบเก่าคือว่าคือทึบเก่าไว้พ่อร่วงหนาได้พอจะถวายห้าร้อยบาทเนาะพร้อมกับนางสมจิต นายชัยฤทธิ์อืมอีหยังมุนายชัยฤทธิ์คือแขนคือแขนถือว่าคู่ก็ได้ เออหนึ่งพันบาทคือไอ้พวกรู้อย่างหนึ่งว่าคู่ นายชัยฤทธิ์คืออีหยังมุคือหน้ามุเขียนจะพืชจะพืช เออทั้งใจร้อยทั้งเขียนเนาะ เออขอให้นางนัทรัตน์คงขาวจะมันนางคือนายว่ะ คือพ่อขอทิพเก่า ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอออวยพ่อว่าเกิดทิพเก่าล่วงหน้า มันก็คือได้อวยพ่อล่วงหน้าละยืมทิพเก่านะมา
ครับปู่ ครับ
เออพ่อท่านหอมมือก็ได้คือเก่านะเนาะ
ครับ
อันนี้นายนิรันดร์ ประนัดดาเออนิรันดร์ว่ามันนิรันดร์ยืมเด้อ เออจะไปสอบนู่นคืออุดรพรุ่งนี้ว่ากันจะไปเกาหลี
<laughs>
ให้ผู้ให้สอบผ่านเรื่องอีพอค่ะ อ้าวนายนิรันดร์ประนัดดาถามว่าผ่านผ่านเด้อ ผ่านเดี๋ยวพ่อช่วยเนาะอ้าวขอให้มือโชคมือรามือโชคมือวันอายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รวย
สาธุสาธุปู่
เอาลูก
อันนี้ขออีกนางนาคน้อยที่ไปสอบอย่างเขาเขาเนี่ย
<laughs>
ที่เขาสอบไปคืออยากสอบน้องเขา
จ้าสมของ
เอออันนี้ชายชงทางบุญแม่แม่แม่ชายชงทางบุญไปเรื่อยๆน้องบุญเนาะเพื่อพบภูมิภายหน้าเรื่องไหวใจเกิดอ่ะขอให้อีนางนั่งเราเจริญเจริญแต่ว่า มันว่าจะเรื่องน้ำลูกอะไรนี่ พ่อว่าอยากว่าขายหนาพ่อรำคาญเหลือเกินเล็กหน่อยทุกคน เอออีนั่งนางขอให้เจริญเจริญมันจะเริ่มได้จังได้แม่ชาวบาทจังแม่เก้าคลิปแล้วแม่ เจ็ดคลิปแล้วแม่รู้จังขนาดลูกอีนั่งนางนอน โอ้คือถึงงานหลายหลาย หัวบ่ได้แน่นอน เพราะไม่ไผเอาหรอกยืมเขาเสียมาหนักมงหนักแต่เป็นอย่างมันบ่ยืม ถ้าไม่เป็นพ่อพ่อเขาบ่เอาเลย ถึงงานหยาดย่อหยาดเยอะมาจากป่าก็ตามลูกเป็นกระนายป่า ก็แขนก็ขาเท่าก็จะตายแล้วก็ว่าตายมันเลย มาขอจะเงื่อมอยู่หนึ่งเงื่อม
ย่างออมเฮียนออมซ่านให้ละปู่
หากระทุนให้พอจะมือแล้วเราก็ถึงนิ่งหัวมันจะหมด
ครับ
ว่าไม่กลับแก่กลับแก่ ลูกกระเขีย มันอยู่น้ำเห้ามันหมกอยู่น้ำเห้า โอ้เห็ดไฟป่าถอดมาแล้วบอกเธอเอง
มีอยู่ปู่
เออแม่แม่บอกเธอเองได้แล้วได้แล้วแล้วบอกแล้วปากว่าเออมันอย่างนี้ แขนมันเลิกชอบมันตายเลยมันแขนน่ะมันอ้า ลูกกระเขีย โอ้เด็กหน่อยงง เนาะ คือจะเลิกได้บ่อย่างนี้พันเขาตาย ที่พ่อเคยกันหน้าขาบอก ปูว่าถือจับเป็นไม่คู่ได้ถือจับ เออแม่นอีหลีเนาะเออพ่อเขาบอกผิดหวัง บัดเดี๋ยวเถอะคนบ่เห็นตัวตนพ่อแต่ว่ามันคู่หายตัวบ่ได้ เพิ่งคิดพ่อเออเนาะอืม
การยาวค่ะปู่
ปู
ก็เป็นแค่อย่างเงี้ยเนาะอืม แล้วกันเงา
เจ้าค่ะปู่
เออร่วมมือกันหมอ อีนั่นกันเงากันอย่างว่าคือพ่อนั่นแหละว่าค่ะ
เจ้าค่ะ คันแข้ว
แต่ว่าพ่อกล้าเว้าคือพ่อว่าค่ะ เดี๋ยวลูกจะไปซื้อกระทุงให้แล้วพ่อเด้อว่าค่ะ เออพ่อไปนึ่งลูกไก่ๆแล้วไม่ใช่ตัวเด้อว่าค่ะ เอาแค่หน้าผากมันโป๊ะโดดว่าค่ะว่า เอื้อกันเงาเขาขางพอนะ
เจ้าค่ะ
น้องกันเงาเข้าไปซื้อกระทุงมึง
เจ้าค่ะปู่ เจ้าค่ะ
ไปนึ่งหัวมัน
หมดแล้วค่ะปู่
ถ้าเบิ่งจะนอนมาถ้าเบิ่งแล้วมาถึงมาคุ้มจับกูมา มา ถ้าเบิ่งคือกับแก่ ไปกันได้เลย
ครับ
ลูกยืมเป็นยังทางว่ายืมแต่ว่าพ่อขืนเป็นยังทางแบบลูกยืม
ครับบ่ครับบ่เป็นครับ
เออพ่อคอยมากเนาะ
ครับ
เออใช่รู้ยังว่าลูกผู้อื่นกับใครก็รู้ที่นั่งหนักหน่อยนี่
หมดโลกค่ะปู่
ว้ายว่าความขี้ร้ายนะ
ความขี้ร้าย
พ่อบอกจะความจริงยืม ได้ถึงมารักเกิดกว่าเท่าคือจะได้ลูก ไปว่ารอดหรอกพ่อว่า โอ้ยยังหนักตอนตายไป ค่อยบอกว่ายอมบ่ยอม บ่ยอมก็ต้องยอมลูกพ่อขายหน้าไว้หมดแล้วเด้อลูก มาขัดน้องอยู่เนาะ
เอฟ ซี ปูกับหัวกูอดหัวบ่ได้ปู
เออ เออเอฟซีผ่านมาทางช่องบักเชียเอก ฉายาช้างเจ็ดหนึ่งเจ็ด บ่พารวยบอกบักเชียเอกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ด เออไม่ถือออกรอบแรกบ่รักเจ็ดหนึ่งเจ็ดก็ได้มา ให้ลูกรับมือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจจะลืมจะลืม รับให้แล้วมา ข้าเฮ็ดหยังงูน ข้าแก้กับแก้ หรือจะทำอะไร เออนางมานักคงพระถูก ให้ปู่เปิดดวงเปิดจนจะรอดดวงเพราะปู่จะอื้อ เออแล้วนี่ก็โชคเพราะแห้งก็ถือว่าเปิดอหย่าง เออเรียกโชคเขายังมาแฉเปิดก็ไม่รู้เรื่อง
ครับปู
เออรอบแรกนี่ครั้งที่หนึ่งร้อยชื่อสิบครั้งที่สองชื่อร้อยครั้งที่สามสองร้อยหกสิบแปดตอนนั้นยังไม่โชคก็ที่เปิดโอ้ย โชคเพราะแห้งเลยนั่งมานะ อ้าวขอให้มีโชคต่อนะลูกนะ โชคต่ออืมขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
เฮ็ดต้นมะขามใหญ่ๆมาปู่
ได้เออก็คือให้เฮ็ดนั่นละอืมเบ้าอยู่เหนียวฟังเลย แต่ยังว่าสิโชค นางนงนุช พิมพาเรีย พร้อมครอบครัวห้าพันบาท ไอ้อวยพ่อน้ำเลือพ่อให้เมื่อนี้โอ้ จ้างพ่อหาพ่อให้เมื่อนี้เรื่องพ่อเนี่ยก็เรื่อง พ่อย่านเรื่องมีหาร้านบ่ ต้องถวายพ่อหาพันไว้ข้างให้เมื่อนี้ถ้าชื่อก็พอข้าจะข่าวขึ้นเยอะวะ คือว่าปกติญาติน้องนุช โอ้ตายคือจังไหนเนาะไปเมื่อนี้เนาะ ให้พ่อเป่าหมดหนึ่งเรื่อง พ่อคือคืองาน หาชวนร่วมผู้ใดเนาะถึงมือชวนร่วม ปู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 ช่วยแย่ ช่วยข่อยแย่ช่วยข่อยแย่คนจะนั่งอยู่ก็ได้ที่หันเป้าให้เขาก็เหมือนอยู่ก็ตายแค่นะ เขาจะเอาปืนมายิงเลย เราช่วยป้องกันเด้อ กูกับมือของดีนะ
ครับ
ช่วยพอเลยเด้อ
ครับปู
ถ้าเขาบ่เหมือนมือนะเริ่ม เชื่อจังเดี๋ยวดิเนาะ น้องมูเออจะขาพอด้วย โอ้ ทรมานจิตใจเนาะยืมเนาะ
ครับปู
เออขอให้นางนงนุชพิมพาเรียขอให้ปลดหนี้ปลดสินนะลูกนะอืมพ่อเป็นคนใจดีลูกอืมอ่ะปลดหนี้นะลูกนะอ่ะปูชื่อภาษาช่วยแล้วสอนเนาะให้ลูกร้านวันหนึ่งครับ สิบเก้า
สิบเก้า
ก็คือหมดหนี้
ครับปู
โอ้จะบอกขึ้นเรื่อง
ครับ
เขาถือยาพอแล้วมันบอกออกนะ
ครับ
พ่อกับเขียวคือกัน หาบ้านคือไม่หรอก
บ่หันเข้ากับหัวเด้อปู่
บ้าเอ้า พ่อมีใครไปทายอย่างนี้ พ่อไม่หมองดีไม่หรอกนี่
ครับปู
จะปากยังไงวะจะบอกคนเดียวว่าพออยู่ไทย พอมาที่สิบหกเตรียมตัวแล้วพอแล้วว่าใช่เขาว่าพ่อเตรียมตัวไปเร็วนี้กับอึ้งนั่งกันเนี่ย
เจ้าค่ะ
หาหมองดูใหม่ โอ้ยไหวบ่เยี่ยมเลย ไหวบ่เยี่ยม เออ หาหมองดูใหม่ให้พอแล้วเด้อ
ครับปู
แต่ว่าขั้นออกคลิปเด็ดนะเยี่ยม ไปใช้ได้เหมือน ยิ้มอย่างเดียวเนาะไม่เป็นไรโอเค
ครับปู
เออนางกิจาภาวิชาราชนายรักรุ่นพาพร้อมครอบครัวหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะเออให้ติ๊บให้ตับน้ำเออเอาได้ไรผู้ไรคนอยู่แล้วนะ ให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันอายุวันนะสุขะพระหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะ
อืม
ให้ถามแบบพากันคือมาได้หูปาก
บ่ได้หกบ่ได้หกครับปู
บ่เจ้าปู่
พ่อคือมาบอกหัวได้พ่อลูก
<laughs> เอ้า
ใครพูดอะไรว่าหัวพ่อตายโอเคบ่ยืม
ครับปู
ยืมสิโอใจบ่ยืม
บ่ครับ
ตายตายตายพ่อตลกปานนั้นบ่ยืม
ครับ
ป้าชื่อ พ่อเรียนเงินคนหัวพ่อ
หัวก็สิออกทางไหน
นั่นเอาเรื่องจะมาให้กันทันเด้อ ท่านเพชรจะพ่อหายตัวแป๊บแป๊บไปเลย ขออย่ากันนะ ไม่ไหวนะพ่อไม่ไหวนะหน้ากากก็ไม่มีนะพ่อแต่พ่อออกได้
เอาการการหัวมันจะเป็นแนวอื่นนะปู
แต่แม่ครูออกไม่ได้ แม่ครูเจอเต็มๆเลย
ครับ
โอ้ยยิ้มกับกัน ยิ้มกับเจอเต็มๆ พวกนี่ร่างแบบเกิดจังขันเนาะ เออเราก็คือคนหายตัวได้ อย่าทรมานกันนะลูก ชวนมา บักเสียเอง ไปหรือไม่ โอ้บักเสียเองตกใจ มันหลอนเดือดอยู่นี่มันบ่ปาก บักเสียเองปากพ่อว่าหูจักแล้วเถอะ อย่าทำทางหัวเออ คือแค่กบเกลือน บักเสียเอง มันกบเกลือนไม่ดีเรื่องจะไปไกลมันเด้อ
ครับปู
เออมันบาดเจ็บบ่ได้ อาวุธรับเรียกว่าคือ เออมือกับเขาของน้ำถ้าเบาได้พอวะเนี่ยเออมันถือออกอีกแล้ววะ บักเขียวเอ๊ะบักเขียวเอ๊ะเนาะ หัวยังกระดอกกระเดือก มันเป็นแต่ตลกป่านนั้นบอก เอออีนางมัชฌิมาภูชาชาเนาะเออพร้อมกับทีมงานเออนางมัชฌิมา นายพีรพัฒน์นาย สุภกรอืมเนาะอ่าขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมันอายุวันนะสุขะพระหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะจะเดินจะเดิน จะป้าดูว่าค่ะ มาบ่ท่านใดพอขึ้นหอดเออขึ้นหอดบ่เอาเด้อเด้อ หัวจะมาน่ะบ่มีหมองนั่งหรอกเด้อ
บ่มีหม่องนั่งเลยบ่ปู
มีแต่ห้องนอน หัวอีกแล้วโอ๊ยบอกแล้วหัวเหมือนเลย เจ้าเว่าอยู่ด้วยคือมันจะคนหัวขวนพอเนาะ พ่อแต่รู้ป่านนั้นเดี๋ยวคนหน้าตาดีคนละหัวขวน เบาแล้วหัวหัวมันอย่าง
ครับปู
โอ้ย
นั่นแค่ว่าให้กันยังหัวอืมเอาบักแค่เอก
ครับปู
อืมกับอีนางวิไลวันก่อนก่อนเพราะชายชมอีนางขึ้นหน่อยเชียว
สะสมปู
ห้าร้อยเงินเรื่อง
ครับ
มันบ่ได้ลงจากเทื่อปู่
อีพอทั้งเช้าทั้งแรงน่ะโอ้บกคุมเลยเอาจะบายถามเหนือไปอืมมา
สบายใจ
มาพ่อกระเทือนเนาะเมื่อเมื่อได้เอามาหันมันไข่เนาะเอาเด้อ ก็บ้าอ้าวขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือหวานด้วยเรื่องบ่ายสองครึ่งหรือบ่ายสามสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดอืม
สิบเจ็ด
อืมมันมือเรื่องบ่ได้อืม
สาธุสาธุครับปู
หน่อยเนาะอืมไข่บ่ถึงนะอืมอืมเอาเอาไปไว้เท่าไหร่
โอนแล้วบ่จ้ะปู่
ท่านเออโอน หวานอีกแล้วท่านนี้โอนไอโฟนพ่ออยู่ไหนไอโฟนพ่ออยู่ไหนโอนมาแล้ว พ่อไม่เกี่ยงลูกไม่เกี่ยงเห็นเบอร์โทรพ่อไหม เห็นเบอร์โทรพ่อไหมเก้าเจ็ดศูนย์เห็นไหม
เก้าเจ็ดศูนย์บ่ปู
เอาโทษด้วยโอนด้วยจัดด้วยเร็วเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ใครโทรเข้ามาคนแรกคนนั้น จะเป็นคนได้รางวัลก่อนเพื่อน เยี่ยม
ครับ
คักแน่ด้วย
ครับปู
รู้จักไหม รู้จักไหมเบอร์ไอโฟนพ่อรู้จักไหมเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
เนาะ อ่ะมาอีนั่นน่ะน้องจะปล่อยให้น้ำได้ว่ามันเต็มแล้วจืดระบาด
บ่ล่ะค่ะบ่ทันเท
ตื้อแล้วมันน้ำได้เต็มขันคอแล้วว่ากินเด้อ เออข้าวหัวอะไรน่ะ เออ ขาแค่เราเรื่อง
ปู่เขาแล้วจ้ะปู่
เขาแล้วบอกถ้าพ่อมันแมนอีหยัง มันมีรหัสรับอยู่บอก รหัสรับของมึงเรื่อง
ครับ
แต่คนมารักเงินแล้วมีรหัส โอนจักบาท
พันหนึ่งจ้ะปู่
เจ้าก็คือ
ครับ
นี่แหละคนเท่านั่นคือ
<laughs>
มันจะได้ก็ได้ ตัวนี้ก็เชื่ออยู่บ่ คนเท่าเราอยู่นะ
ครับปู
ถ้าเก้าแกชุดก็ยังบอกเลยเนาะอืม
ว่าจากปูศักดิ์สิทธิ์ครับ
เมื่ออยู่อืม
ครับ
ดีมาก โอนแล้วใช่ไหม
จ้ะปู่
โอนแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอืมถ้าโอนแล้วเอาใจไปเลยเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เนาะอืม
<laughs>
อ้าวขอให้ลูกรักมือโขกมือรักมือโขกมือมัด อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจเจริญเจริญลูกอืม
สาธุ
สาธุสาธุ
ค่ะ แตงโมขอสวัสดีสายบุญทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะก็เป็นมื้อวันที่สิบสามค่ะ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ ค่ะ ปูลี่เนาะค่ะ มื้ออื่น มื้อวันที่สิบค่ะ มื้อแลงเนาะค่ะแม่ครูจะพาทีมงานเนาะค่ะไปเบิ่งหนังค่ะก็บ่แน่ค่ะเฮาก็จังค่ะ อาจจะแวะไปหาปูลี่ค่ะ พี่น้องเฮาจังติดตามเนาะค่ะ ค่ะสำหรับเปิดคลิปขึ้นมาเนาะค่ะ ปู่บอกว่า ฟันของพ่อมีอยู่เก้าสิบเล่มเนาะค่ะ พอมีแขวอยู่แค่เก้าสิบเล่มเนาะค่ะสำหรับเลขเก้าศูนย์เฮากับพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะซื้อเก้าศูนย์ก็อย่าลืมซื้อหกศูนย์ค่ะ ค่ะสำหรับ ปู่บอกว่าคนอายุเจ็ดสิบเก้าสิบค่ะก็มีสิทธิ์ตายได้เนาะค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะคนอายุเจ็ดสิบปีค่ะหงายหลังตายเนาะค่ะ ปู่บอกว่าค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะก็บ่แน่ค่ะสำหรับตัวเลขเนาะค่ะที่แตงโมกันไว้ก็คือสิบค่ะ เพราะว่า <coughs> เป็นบ้านเลขที่ของแม่ครูเนาะค่ะห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะความดันแม่ครูเนาะค่ะเก้าร้อยเจ็ดสิบค่ะ ปู่ว่าข้างบนเก้าเจ็ดศูนย์ข้างล่างหกศูนย์เนาะค่ะ ค่ะสำหรับอาหารรายวันเฮาค่ะช่วงบ่ายๆเนาะค่ะรอบบ่ายๆก็จะมีอยู่เนาะค่ะสิบเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็กันหกเจ็ดศูนย์ไว้นำเนาะค่ะสำหรับแนวทางอาหารกลางวันค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดค่ะ สนใจอยากบูชาองค์ปู่ค่ะ ปู่ตาเนาะค่ะ ค่ะ แอดไลน์มาได้ค่ะ หรือค่ะ จะโทรกิ้งกลางมาได้เนาะค่ะถ้าบ่มีไลน์ก็โทรเบอร์ก็ได้เนาะค่ะศูนย์เก้าเก้าสองศูนย์สี่ศูนย์เก้าสี่แปดค่ะ หรือจะลอยไว้หน้าคลิปก็ได้เนาะค่ะอย่างพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับเหรียญปู่ตาเฮาค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมขอให้สายบุญทุกท่านค่ะ ได้ชมได้ฟังคลิปของแตงโมแล้วให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมันร่ำรวยทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ